สวัสดีครับช่องแสงคำเตย ชาแนล มาพบมาพอกันอีกแล้ว เมื่อนี้เขาป้าครับเขาป้าป้าไผ่ พาเจแหลมคนโก้คนสวย บ้านคำเตยเขาครับ มาหาสับหน่อใหม่เบิ้งครับเบิ้งครับ อู้งัดทางงานอีกแล้วเจแหลมเขา งามงามงามหน่อไม้งามงามพุดะ อู้ยตะหน่อยใหญ่ๆยาวพี่น้องเอ้ยตาซ้อนตาสะอ่อนครับ เบิ้งครับผุดผุด เอาคือทับสูงเนี่ย
ค่ะ
โอเคครับโอ้ยเป็นเม็ดเลยพี่น้องเอ้ย งามครับ
ต่อคุณเป็น
นี่ครับปลาไผ่เฮา พูดอะพี่น้อง ตะสะอ่อนครับว่าพูดอะ หลายบ่ได้มาเอาหลายมือ บ่ได้มาสับหลายมือ บริเวณนี้กัด เพิ่นดอนเกาะเนาะมันติดโพงครับ พื้นดินซุ่มซ่ำดีหน่อไม้ออกดู ฝนตก นิดๆน้อยๆหน่อไม้มันกระแทงหน่อแทงดินขึ้นมา ก็เลยได้มางัดทางงัดครับนี่ครับ นี่เจ๊แหลม คนเก่งเฮา เก่งอยู่เลยเจ๊แหลมเฮา สุดยอดครับ พี่น้องตาสอนครับว่าคน หลายหลายครับ อย่างหวานๆครับ น้ำขึ้นครับพี่น้องน้ำขึ้นน้ำไหล ลำห้วยโพงครับ น้ำขึ้นแต่ว่าก็บ่ถึงขึ้นแกงเนาะ แต่ว่าก็ไหลปริมาณน้ำไหล นี่ครับ บริเวณ นี่ครับ มันเป็นที่ดินอยู่นี่ นี่มันพัดมาหน้าผมนี่ออกมาทางนี้บัด ตัวนี้โบเป็นโมเมนโพงตรงเนี่ยพี่น้องเป็นโพงลงมาเป็นน้ำเสาะมาเสาะดินมา นี่เสาะเป็นว่า ดินก็อยู่นี่ก็ประมาณเกือบไร่นึงได้ ว่าหนึ่งไร่หนึ่งเลยก็ได้นะ ที่ดิน บริเวณแถวนี้ ครับ บรรยากาศดีดีพี่น้อง แดดลมลมตกครับมาหาหน่อไม้ สับหน่อไม้ ตัดหน่อไม้เสร็จปุ๊บก็ เดี๋ยวไปหา ตัดหญ้าให้ควายต่อ หน่อไม้นี่ก็มีหน่อไม้ ไผ่สงไผ่หน่อไม้บง ไผ่ตรงไผ่บงเขาเอิ่น นี่ครับ แจง ต้องใส่วิชาจังหน่อยเด้ตับหน่อไม้ ตับบ่เป็นกับ อย่างนี้จังหน่อย ก่อนนี้ก็หลายพี่น้องเบิ่ง นี่ครับ เบิ่งพี่น้อง งามงามครับ สะอ่อนครับ หน่อไม้ นี่ ทางมากก็จะหกจังหน่อย นี่ครับ ครับ โอ้ย หลงมา วงหลงมา นี่ที่ผมเฮ็ดสะพานไว้ แต่หลาย เดือนและล่ะ ก็ได้ใช้งานใช้ประโยชน์ละ ขามมาหลายเที่ยแล้วพี่น้อง ขามไป แต่บ่มีตัวนี้ก็โอ้ยแย่จังหน่อยเบิ่งครับที่พาไปเบิ่ง นี่ ที่ผมเฮ็ดไว้ ข้ามฝากไปฟังพุ่น เบิ่งพี่น้องน้ำหลายครับวะ ท่วมขัวท่วมกกไม้ต้นไม้ที่ผมตัดไว้ละ นี่ ปลาหลายหลายได้ครับ นี่ ฟังผลก็มีแต่กอไผ่ กอหน่อไม้ เห็นปะครับพี่น้อง แต่บ่มีตัวนี้อุ้ยน้ำ เพียงคอไปเลยครับพี่น้ำหลาย ข้ามไม่ยากแต่ก็ก็ได้ย่างข้ามฟากข้ามโค้งนี่แหละ เพื่อที่จะมาหาหน่อไม้ไปสู่พ่อแม่พี่น้องแกง ยังยุบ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  ปลาลูกคอกอยู่ปะ ครับบรรยากาศ อยู่ไฮ่อยู่นาเฮา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อครับช่องแสงคำเตย ชาแนล ลูกหลานคำเตยตำบลคำเตยอำเภอไทยเจริญจังหวัดยโสธรเท่านี้ละ นานๆที่ได้ถ่าย ถ่ายคลิป ยอดคนเบิ่งกัดน้อยนิดเหลือเกินครับพี่น้องเอ้ย เป็นตะลิดโตนครับ คนโบเบิ่งกัดท้อแท้อยู่เด้ลางเทื่อถ่ายคลิปมากกับบ่อยากถ่ายละ คลิปบ่กับเตื้อง ยอดติดตามกับ หลักสี่ร้อยก็จังได้ก็ขอบคุณที่เก่าแล้วครับสี่ร้อยห้าสิบคนที่ติดตาม ติดตามช่องนี้เนาะครับช่องแสงคำเตย ชาแนลของผมนี่แหละ ช่องเปิดช่องมากับ ปีกว่าแล้วละ พาเบิ่งบรรยากาศครับ โอ้ยทางหลายเที่ยแล้วพี่น้องแต่ว่า ทั้งลมทั้งฝนมันก็ล่มมาเนาะก็ไผก็ได้ มันก็ดีจังหนึง ฝนตกก็ พอได้ส้น ฝนก็สิบ่ตกถือเขาบ่เปียกมันเถอะ โอ้ยบ่แม่นแนวพี่น้องไอ้ ทุเรียนปลูกไว้นี่โอ้ยสิบยี่สิบต้นตายเบิด บ้านปลูกห่มไผ่ก็สิรอดบ่รอดครับ ยอมแล้วทุเรียนนี่ ปลูกจังไดก็บ่รอด เรามาเกลี่ยแหลบต่อครับ ผมเพิ่นสับหน่อไม้ โอ้โห แต่สะอ่อน หลายครับ พูดอะ พาไปข้ามฟากทางหมุนเกี้ยวเท่าเดียวเกี้ยแหลมเพิ่นสับได้หลายแล้วพี่น้องพูดอะ แน่นอนครับเกี้ยแหลมเฮา เก่งอีหลีพูดโอ้นอนนี่คือยาวแต่แม่ โอ้โห อืม เบิ่งเบิ่งแต่สอนครับ สามสี่กระสอบละมือนี่ แกงบ่เบิดซุปบ่เบิดเท่ากับต้มไว้เนาะหนึ่งไว้ โอ้ลำนี่สองเมตรเลยพี่น้องเอ้ย โอ้โหโหโหน้องแม่ยาว ปุระ แต่สอนครับ ยินเนาะ น้องไม่บงบ่ น้องไม่บงครับพี่น้องครับ ปุระเพิ่นตาดีเด้เจ๊แหลมพุ่นแต่ผมก็แล้วแล้วอยู่ในดินเพิ่นก็เห็นตาเพิ่นตาดี โอเคครับ อัปเดตทำนี่แหละเพราะว่า นานแล้วบ่ได้ถ่ายคลิป เดี๋ยวพี่น้องที่ลืมกัน ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อครับเด้อพี่น้องฟังไทยฟังลาวทั่วประเทศนั่นล่ะ เขามาเบิ่งช่องกัน จะแชร์ซอยนะครับแชร์กัน ช่วยกันผลักดัน ขอบคุณทุกคู่ทุกคนครับ สบายดีสวัสดีขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ